สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ ช่องโบ้กุ้งออนทัวร์เด้อจ้ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็กุ้งสิพามาต้มหอยจ้ะพี่น้อง หอยก็ต้องล้างให้แบบดีจ้ะพี่น้อง ก่อนสิต้มเนาะจ้ะเนาะ ล้างอย่างดีค่ะพี่น้อง ล้างหลายน้ำพี่น้อง สองสามสี่น้ำพุ้นนะพี่น้อง เพราะว่ามัน เพื่อมันสิอันนี้เนาะพี่น้อง มันเป็นดำๆ มันมีตะไคร่พี่น้อง ต้องขัดทีละโตจ้ะ มันเป็นตะไคร่น้ำติดตามลูกหอยแหมพี่น้อง ติดตามเปลือกนอกมันน่ะจ้ะพี่น้อง แต่ก็อยากล้างให้มันสะอาดสะอาดแหน่เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเจ้าของกินเองจ้ะ ต้องทำความสะอาดแหน่จ้ะพี่น้องเนาะ ขัดทีละลูกทีละหน่วยจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เพื่อสิได้กินจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่จ้า
ขอบคุณค่ะ
มาละจ้า เริ่มต้มจ้ะพี่น้อง ใส่เกลือ ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูดจ้ะพี่น้อง ดับกลิ่นคาวกลิ่นหอม ให้มันหอมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็คนจ้ะพี่น้อง ต้มนี่ต้องคนเรื่อยๆเด้อจ้ะพี่น้อง ให้มันออกฮอดก้นจ้ะพี่น้อง ต้องคนเรื่อยๆเลย คันบ่คนคือจั่งมันออกแต่หัวมันจ้ะพี่น้อง เวลากินจ้ะ ให้มันออกฮอดก้น คนไปเรื่อยๆจนมันสุกค่ะ แป๊บเดียวมันก็สุกจ้ะพี่น้อง เวลาต้มเราก็ใส่น้ำน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องใส่น้ำหลายเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าหอยมันมีน้ำอยู่แล้วจ้ะพี่น้อง <coughs> ลูกก็ใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ต้องคนไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ถึงน้ำเดือดน้ำหยังก็ต้องคนจ้า เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มีฮอดไข่ต้ม มีฮอดแจ่ว ต้มหอยพี่น้อง ทอดไข่พี่น้อง ของแซ่บเด้อจ้ะนี่ ขาดบ่ได้จ้ะพี่น้อง กินตามมีตามเกิดอะจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ มากินนำกันจ้ะ แซ่บๆจ้ะพี่ ออกฮอดก้นจ้ะพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
แซ่บๆจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กุ้งแหน่เด้อจ้ะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย